เอาละครับเรากลับมาคุยกันต่อในช่วงนี้คุณผู้ฟังครับก็จะเป็นช่วงทำมาหากินนะครับอีกสักครู่หนึ่งจะไปพูดคุยกันกับคุณประพันธ์ ลีปายคุณนะครับรองอธิบดีกรมประมงกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เรื่องของปลาสวยงามห้าชนิดที่เตรียมผลักดัน ในเชิงพาณิชย์นะครับจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวคุยกันในช่วงทำมาหากินครับ วันนี้รายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านเราจะมอบแก้วน้ำโซเชียลแบงก์จากธนาคารออมสินนะครับเป็นชุดจำนวนหนึ่งชุดซึ่งจะมีอยู่สี่ใบนะครับ เพียงแค่คุณผู้ฟังร่วมสนุกกับทางรายการด้วยการตอบคำถามแล้วส่งคำตอบของท่านกลับมานะครับจะเป็นในรูปแบบของ เอส เอ็ม เอส ก็ได้หรือว่าจะเป็น Facebook Live ก็ได้เช่นกันนะครับ ทาง เอส เอ็ม เอส นั้นพิมพ์คำตอบและส่งกลับมาที่หมายเลข สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า ส่วน Facebook Live เข้าไปที่เพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับเดี๋ยวเราจะใช้ระบบการสุ่มจากคอมพิวเตอร์เพื่อคัดเลือกรายชื่อผู้โชคดีวันนี้หนึ่งชุดหนึ่งท่านหนึ่งรางวัลเท่านั้นนะครับส่วนจะเป็นใครเดี๋ยวทางรายการจะติดต่อกลับไปเองนะครับ นอกจากนี้ครับทางรายการได้เพิ่มช่องทางในการรับชมย้อนหลังนะครับผ่านทาง YouTube พิมพ์คำว่าเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านและสำหรับท่านผู้ชม Facebook ที่กดไลค์กดแชร์รายการในแต่ละเดือนนะครับรวมทั้ง ผู้ที่ส่งข้อความผ่านทาง เอส เอ็ม เอส หรือทางรายการจะใช้ระบบการสุ่มคัดเลือกผู้โชคดีช่องทางละหนึ่งท่านนะครับเพื่อที่จะมอบของขวัญพิเศษให้กับท่านผู้โชคดีและนอกจากนี้ครับเราจะมีกิจกรรมให้คุณผู้ฟังร่วมสนุกในเพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านได้อีกหนึ่งช่องทางนะครับ เพียงแค่เข้าไปที่หน้าเพจแล้วก็ร่วมกิจกรรมตามกติกาที่กำหนดเอาไว้ในทุกสัปดาห์นะครับ มาถึงช่วงกิจกรรมประจำวันนี้ครับให้ข้อมูลกับคุณผู้ฟังก่อนเดี๋ยวคำถามตามมาข้อมูลมีอยู่ว่าธนาคารออมสินนะครับขอนำเสนอ ผลิตภัณฑ์ทางการเงินเป็นสินเชื่อเคหะรีไฟแนนซ์นะครับซึ่งจะมีวงเงินหนึ่งล้านบาทขึ้นไป ซึ่ง ถ้าเป็นวงเงินตั้งแต่หนึ่งล้านบาทขึ้นไปเนี่ยนะครับธนาคารออมสินจะสนับสนุนค่าจดจำนองตามที่จ่ายจริงให้แต่ไม่เกินรายละ สามหมื่น บาทนะครับทวนอีกครั้งครับ ธนาคารออมสินนะครับขอนำเสนอผลิตภัณฑ์ทางการเงินเป็นสินเชื่อเคหะเพื่อการรีไฟแนนซ์นะครับโดย หากเป็นวงเงินสินเชื่อตั้งแต่หนึ่งล้านบาทขึ้นไปในธนาคารก็จะสนับสนุนค่าจดจำนองตามที่จ่ายจริงแต่ไม่เกินรายละ สามหมื่น บาทนะครับนี่เป็นข้อมูลส่วนคำถามครับถามคุณผู้ฟังว่าสินเชื่อเคหะรีไฟแนนซ์ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ทางการเงินของธนาคารออมสินที่จะให้วงเงินตั้งแต่หนึ่งล้านบาทขึ้นไปเนี่ยนะครับธนาคารจะสนับสนุนค่าจดจำนองแล้วก็ค่าจดจำนองให้ตามที่จ่ายจริงแต่คำถามคือจะต้องไม่เกินรายละเท่าไหร่นะครับส่งคำตอบมานะครับ เอส เอ็ม เอส สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า Facebook Live เข้าไปที่เพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านครับ สำหรับรายชื่อผู้โชคดีประจำวันที่ยี่สิบสี่อ่าขอไปครับ ถึงช่วงข้อมูลข่าวสารที่ดีฝากท่านผู้ฟังกันนะครับธนาคารออมสิน ได้ออกผลิตภัณฑ์ทางการเงินเป็นสินเชื่อคืนถิ่นแรงงานไทยนะครับเพื่อให้นำไปชำระหนี้ก่อนที่จะเดินทางไปที่ประเทศอิสราเอลหรือจะนำไปประกอบอาชีพอิสระหรือว่าค้าขายก็ได้แต่ต้องไม่ใช่อาชีพเกษตรกรนะครับเพื่อเป็นการทดแทนการขาดรายได้โดยจะมีวงเงินสินเชื่อรายละไม่เกิน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทอัตราดอกเบี้ย จะอยู่ที่ร้อยละหนึ่งต่อปีแต่ว่าเป็นแบบลดต้นลดดอกนะครับโดยมีระยะเวลาในการชำระคืนไม่เกินยี่สิบปีด้วยกันซึ่งพิเศษครับในช่วงสิบสองงวดแรกหรือว่าสิบสองเดือนแรกเนี่ยชำระเฉพาะดอกเบี้ยเท่านั้นนะครับไม่ต้องชำระเงินต้นแล้วก็ที่สำคัญคือไม่ต้องใช้หลักประกันใดๆทั้งสิ้นนะครับ ส่วนวงเงินที่จะอนุมัติก็เป็นไปตามหลักเกณฑ์ที่ธนาคารกำหนดนะครับสำหรับสินเชื่อคืนถิ่นแรงงานไทยนี้เป็นความตั้งใจของรัฐบาลที่มุ่งหวังจะช่วยเหลือแรงงานไทยเกี่ยวกับภาระหนี้และค่าใช้จ่ายที่เกิดจากการไปทำงานที่ประเทศอิสราเอลนะครับเพื่อให้คลายความกังวลแล้วก็ตัดสินใจเดินทางกลับประเทศไทยผู้ที่สนใจก็สามารถยื่นขอสินเชื่อได้แล้วนะครับที่ธนาคารออมสินทุกสาขาทั่วประเทศหรือจะติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมก็ผ่านทางเว็บไซต์ก็ได้นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอส บี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช หรือจะสอบถามโดยตรงที่ จี เอส บี Contact Center หมายเลขโทรศัพท์ หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า ก็ได้เช่นกันนะครับ เมื่อเร็วๆนี้ครับธนาคารพัฒนาวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมแห่งประเทศไทยหรือว่าธพวหรือว่า เอส เอ็ม อี ดี Bank โดยนายพิชิตมินทราวงศ์ และนายโมกุลโปรสยพิสิทธิ์นะครับรองกรรมการผู้จัดการพร้อมด้วยผู้บริหารของธนาคาร ได้ร่วมกันแสดงความยินดีกับลูกค้าของธนาคารที่ได้รับรางวัล Thailand Top เอส เอ็ม อี Award สองพันยี่สิบสาม นะครับซึ่งปีนี้จัดขึ้นเป็นปีที่เจ็ดแล้วนะครับจัดโดยนิตยสาร Business และบริษัท เอ อาร์ ไอ เอ อาร์ ไอ พี จำกัดมหาชนนะครับมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยแล้วก็ เอส เอ็ม อี ดี Bank ซึ่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะครับ ได้มุ่งยกย่องเชิดชูผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ที่ดำเนินธุรกิจด้วยการคำนึงถึงสิ่งแวดล้อมสังคมและก็ธรรมาภิบาลหรือที่ใช้ภาษาอังกฤษว่า อี เอส จี ซึ่งย่อมาจาก Environmental Social และก็ Governance นะครับโดยตลอดระยะเวลามานี้ เอส เอ็ม อี ดี Bank ได้ยึดมั่นแนวทางในการสนับสนุนผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ด้วยการเติมทุนคู่พัฒนามีส่วนช่วยให้กิจการของผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี เติบโตและก็ยกระดับก้าวเข้าสู่ความยั่งยืนสอดคล้องกับหลัก อี เอส จี นะครับรวมถึงนำมาสู่การมอบรางวัลในครั้งนี้นะครับจากผลงานที่โดดเด่นในการนำหลักของ อี เอส จี เนี่ยมาประยุกต์ใช้ในธุรกิจอย่างเหมาะสมด้วยนะครับ ธนาคารออมสินครับขอนำเสนอผลิตภัณฑ์ทางการเงินเป็นเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษสิบเดือนนะครับซึ่งจะให้ดอกเบี้ยอยู่ที่ร้อยละ หนึ่งจุดแปดศูนย์ ต่อปีหรือถ้าเกิดเทียบกับเงินฝากประจำก็จะอยู่ที่ร้อยละ สองจุดหนึ่งหนึ่ง นะครับบุคคลธรรมดาถ้าเป็นผู้ฝากที่เป็นบุคคลธรรมดาเมื่อได้รับดอกเบี้ยแล้วเนี่ยไม่ต้องเสียภาษีแต่อย่างใดนะครับสนใจก็สามารถเปิดบัญชีขั้นต่ำได้จำนวน หนึ่งหมื่น บาทที่ธนาคารออมสินทุกสาขานะครับหมดเขตวันที่สามสิบธันวาคมนี้หรือจนกว่าธนาคารจะมีการเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขก็เป็นไปตามที่ธนาคารกำหนดนะครับสนใจก็ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมผ่านทาง จี เอส บี Contact Center นะครับหมายเลขโทรศัพท์ หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า หรือจะเป็นทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอส บี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ก็ได้เช่นกันนะครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับนางสาวธิติพัฒน์โชติเดชาชัยนันท์ผู้ช่วยเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ได้รับมอบจากนายกฤษดาจีนะวิจารณะ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังให้เดินทางลงพื้นที่จังหวัดชุมพรนะครับเพื่อตรวจเยี่ยมการจัดกิจกรรมโครงการเฉลิมพระเกียรติเนื่องในวันนวมินทรมหาราช มาตรการแก้ไขหนี้ตามนโยบายของรัฐบาลเพื่อลูกหนี้รายย่อยของธนาคารออมสินนะครับตามที่รัฐบาลได้มอบหมายทุกภาคส่วนเร่งช่วยเหลือแก้ปัญหาหนี้ครัวเรือน โดยธนาคารออมสินได้จัดโครงการเฉลิมพระเกียรติเนื่องในวันนวมินทรมหาราช วันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นมานะครับโดยออกมาตรการให้ความช่วยเหลือกับลูกหนี้ที่ได้รับผลกระทบทางเศรษฐกิจจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า หรือว่าลูกหนี้รหัส สองหนึ่ง ที่ประสบกับปัญหาการชำระคืนแล้วก็ลูกหนี้บางส่วนมีสถานะเป็น เอ็น พี แอล นะครับโดยมีการเชิญกลุ่มลูกหนี้รายย่อยเนี่ยเข้าร่วมในมาตรการแก้ปัญหาหนี้ดังกล่าวเพื่อเป็นการให้ความช่วยเหลือลูกค้าอย่างเร่งด่วนและก็ลดภาระการผ่อนชำระรายเดือนลงนะครับและก็ยังบรรเทาปัญหาสภาพคล่องให้กับลูกค้าด้วยนอกจากนี้ยังมีกิจกรรมออมสินสร้างงานสร้างอาชีพให้กับลูกค้าและก็ประชาชนที่มีความสนใจด้วยการจัดอบรมฝึกอาชีพเพื่อเป็นแนวทางในการสร้างรายได้ให้กับ ครอบครัวนะครับเพื่อเป็นการแก้ปัญหาหนี้ครัวเรือนและพร้อมกันนี้ครับยังได้จัดให้มีตลาดนัดออมสินเพื่อช่วยเหลือผู้ประกอบการและเพิ่มช่องทางการจำหน่ายซึ่งมีลูกค้า ที่เป็นผู้ประกอบการรายย่อยเข้าร่วมในงานดังกล่าวนะครับ และก็ยังมีร้านค้าชุมชนในพื้นที่จังหวัดชุมพรเข้าร่วมออกร้านในตลาดนัดออมสินแล้วก็มีกิจกรรมให้ความรู้ทางการเงินกับประชาชนที่น่าสนใจอีกด้วยนะครับ เอาละครับช่วงนี้เป็นช่วงทำมาหากินครับเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับคุณประพันธ์ ลีปายคุณนะครับรองอธิบดีกรมประมงกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เรื่องของปลาสวยงามห้าชนิดของไทยเราที่จะผลักดันเชิงพาณิชย์ตอนนี้อยู่ในสายแล้วนะครับสวัสดีครับคุณประพันธ์ครับ
ครับ สวัสดีครับ
กับกับแนวคิดในการผลักดันเรื่องนี้เนี่ยคืออะไรฮะคุณประพันธ์เนี่ย
คือก็ต้องขอเรียนว่าเอ่อ เรื่องความนิยมปลาสวยงามของของโลกรวมถึงของประเทศไทยนะครับ
ครับ
มีความนิยม เป็นอย่างมากนะครับ ซึ่งก็เป็นที่นิยมมามานานแล้วนะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยประเทศไทยก็ถือว่าเป็นผู้ผลิต ปลาสวยงามออกไปส่งออกเป็นอันดับห้าของโลก
ครับ
ครับ ซึ่งจากข้อมูล สามปีที่ผ่านมาเนี่ย ประเทศไทยมีการส่งออกปลาสวยงาม มูลค่าปีละประมาณเจ็ดร้อยล้านบาทต่อปีนะครับ ซึ่งมีจำนวนชนิดปลาสวยงามออก ส่งออกไปเนี่ยห้าร้อยกว่าชนิดนะครับ
อืม
แล้วก็โดยเป็น ปลาสวยงามพื้นเมืองของไทยประมาณสองร้อย ชนิด
ครับ
นะครับ ซึ่งมูลค่าการส่งออกปลาสวยงามเนี่ยก็ มีเป็นปลากัดนะครับซึ่งส่งออกไปถึง สามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ
อืม
แล้วก็ปลาหางนกยูงประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ปลาทองก็ประมาณเอ่อเกือบ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ นอกจากนี้ก็มีปลาสวยงาม เอ่อพวกปลาหมอสีปลาลูกผึ้งปลาสอด
ฮะ
ปลาคาร์ฟอะไรพวกนี้นะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นการสร้างรายได้ สร้างอาชีพให้กับพี่น้องเกษตรกรของคนไทยนะครับ
ครับ ครับแล้วอย่างนี้เรามีแผนยังไงฮะในการที่จะผลักดันไปสู่เชิงพาณิชย์สมบูรณ์แบบนี้
ก็ที่ผ่านมานะครับ หลายสิบปีที่ผ่านมาทางกรมประมงเนี่ยก็ได้มีการ ส่งเสริมนะครับพี่น้องเกษตรกร ทั้งให้ความรู้คำแนะนำ รวมถึงเรื่องของการตรวจรับรองฟาร์ม การประเมินฟาร์ม การอบรมการรับรอง
อืม
การตรวจโรคก่อนการส่งออกนะครับรวมไปถึงการเจรจาค้าขายกับต่างประเทศด้วยนะครับ
ครับ ครับเราเริ่มยังไงฮะ
ก็ ที่ผ่านมาก็มีการส่งเสริมในใน พื้นที่ต่างจังหวัดโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ที่มีการเพาะเลี้ยงกันมากๆก็อย่างเช่นจังหวัด ราชบุรีนะครับจังหวัดนครปฐมนะครับ
ครับ
รวมถึงในในกรุงเทพปริมณฑลอื่นๆนะครับซึ่ง เดิมเนี่ยแหล่งซื้อขายจะอยู่ที่บริเวณสวนจตุจักรนะครับ
ฮะ
ภายหลังได้ขยาย มาที่ราชบุรี นะครับ ก็มีการ เพาะเลี้ยงจำนวนมากนะครับเรื่องการส่งเสริมก็จะมี การจัดกิจกรรมต่างๆนะครับการประกวดนะครับในในงานต่างๆนะครับที่ ทั้งกรมประมงเองนะครับทางภาคเอกชนเองที่มีการมีการจัดขึ้นครับ
ครับ
รวมถึงการจัดทำมาตรฐานนะครับ ที่ เพื่อเป็นการส่งเสริมให้ สัตว์น้ำสวยงามปลาสวยงามต่างๆเนี่ยมีมาตรฐานยิ่งขึ้นนะครับ ข้อสำคัญที่สำคัญที่สุดเนี่ยนะครับก็คือการ การประกวดนะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้
อืม
ทางกรมประมงก็ได้ร่วมกับ สำนักงานมาตรฐานสินค้าเกษตรเนี่ยได้จัดทำมาตรฐานปลากัดขึ้นมาถือว่าเป็นปลาสวยงามชนิดแรกที่ที่ได้มีการทำมาตรฐานขึ้นมานะครับซึ่งขณะนี้ก็
ครับ
ใกล้จะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับโดยเป็นเป็นเป็นร่างมาตรฐานประกาศเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ฮะ
อยู่ระหว่างการเสนอคณะกรรมการมาตรฐานสินค้าเกษตรให้ความเห็นชอบนะครับก็จะออกเป็นประกาศได้เลยครับ
ครับนี่ฮะน่าสนใจเลยเพราะว่าประกาศเราดังไปทั่วโลกนะฮะจากโทรศัพท์มือถือเนี่ยคุณพันธ์เอ่อแต่เนื่องจากสายพันธุ์ในบ้านเรามันมีเยอะมากเนี่ยมาตรฐานของเราจะจะจะไปจับตรงไหนอะไรยังไงฮะพอไปเป็นพอจะอธิบายเป็นเชิงรูปธรรมได้ไหมฮะ
ครับ เอ่อหมายถึงประกาศนะครับ
ประกาศประกาศเอาประกาศก่อนประกาศก่อน
ครับซึ่งเอ่อเป้าหมายหลักเนี่ยนะครับ ก็คือเรื่องของการ เอ่อประกวดที่เป็นมาตรฐาน
ฮะ
ครับเพราะฉะนั้นเรื่องรูปทรง เรื่องของการแยกประเภทก่อนนะครับ
อ่าครับครับ
เอ่อเราแยกประเภทเป็นเป็น ปลากัด เอ่อป่าหมายถึงเป็นปลากัดที่
ประกาศท้องนาเงี้ยฮะ
ที่เป็นปลากัด อ่านะครับอยู่อย่างนั้นนะครับมีสายพันธุ์ทางภาคอีสานภาคกลางภาคไหนต่างๆนะครับ
อ๋อ ครับครับ
แยกออกเป็นปลากัดป่านะครับแล้วก็เป็นปลากัดพัฒนา
อืม
อ่าก็คือเป็นปลากัดที่เป็นที่นิยมอยู่ในขณะนี้นั่นแหละนะครับ
ครับ
โดยเราเรื่องแยกเป็นเป็นมาตรฐานคือเรื่องรูปทรงนะครับ
รูปทรงอืม
อ่ารูปทรง เชฟต้องต้องมีมาตรฐานนะครับ
หางหมายถึงว่าหางเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยแหละฮะคุณประพันธ์
แล้วก็ เอ่อแล้วก็จะมีเรื่องของคลีบต่างๆคลีบหางเอ่อคลีบหลัง
ครีบอ่าครับ ครีบหาง
คลีบก้นอะไรเงี้ยอ่าซึ่งหลักๆนี่ก็คือคลีบหางนะครับ
อืม ฮะฮะ
ที่ที่แบ่งเป็นประเภทต่างๆก็แยกย่อยลงไปอีก
ครับ โอ้โห
ครับ ครับซึ่งมีมากมายครับ
ใช่คือถ้าเกิด
เป็นรูปใบพัด
คุณผู้ฟังไม่ไม่ไม่รู้จักปลากัดเนี่ยอาจจะรู้สึกมันก็แค่ปลาธรรมดาแต่จริงๆเอาเฉพาะหางอย่างเดียวเนี่ยมีทั้งหางที่แพนได้แพนไม่ได้หางหุบไม่หุบอะไรสารพัดอย่างเลยไหมคุณผู้ฟัง
ครับ ใช่ครับแล้วก็เป็นเอ่อเป็นเป็นริ้วคล้ายๆมงกุฎอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ใช่ใช่ใช่
มากมายแล้วก็บางทีหางก็ก็ซ้อนกัน
ครับ
อันนี้เป็นเกิดขึ้นเนื่องจากฝีมือของพี่น้องเกษตรกรของเรานะครับ
เพราะนะฮะ
ที่มีการพัฒนาการคัดพันธุ์ขึ้นมานะครับแล้วก็เป็นเป็นองค์ความรู้ที่
อืม
เฉพาะด้านด้วยนะ
ครับครับใช่ใช่
ว่าจะเอาสายพันธุ์อะไรผสมสายพันธุ์อะไร
ครับ
จึงจึงจะได้ เอ่อที่มีลักษณะนี้ออกมา
ฮะ
นะครับท่านท่านเคยเห็นเอ่อ ปลากัดที่เป็นลายธงชาติไทย
ลายธงชาติไทยอ่าใช่ใช่เคยเห็นอยู่
ใช่นะครับ นั่นน่ะโอ้กว่าจะได้มา
ตัวเท่าไหร่ฮะตัวเท่าไหร่คุณประพันธ์ว่าจะทราบราคาไหม
โอ้ <laughs> ตอนนี้ตอนนี้ความนิยมนี่ผมไม่แน่ใจจะเป็นหลักหมื่นละ
เดี๋ยวคุณผู้ฟังต้องเข้าใจว่าตัวเล็กๆเนี่ยนะแต่ว่าเป็นลายธงชาติไทยเป๊ะเลยเหมือนกัน
ครับ ซึ่ง
โอ้โห
ผลจากการพัฒนาทำมาอย่างต่อเนื่องเนี่ยนะครับ
ครับ
เอ่อจน เป็นที่ยอมรับไปทั่วโลกนะครับแล้วก็ เอ่อทางรัฐบาลก็เห็นความสำคัญนะเอ่อโดยเอ่อที่จะยกเป็น สัตว์น้ำประจำประจำชาติไทย
อืมครับ
นะครับ โดยเมื่อวันที่ห้ากุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสองเนี่ย คณะรัฐมนตรีก็มีมติเห็นชอบให้ประกาศเป็นสัตว์น้ำประจำชาติไทยด้วย
ครับ
นะครับ
เรียบร้อยไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวมาตรฐานออกมาปุ๊บเนี่ยแปลว่าฟาร์มแต่ละฟาร์มหรือว่าการเลี้ยงอาจจะเป็นระดับพื้นบ้านก็แล้วแต่ถ้าเกิดว่าเอ่อมันมันเขาเรียกมันจะช่วยให้ ให้ง่ายขึ้นในการเจรจาในการต่อรองในการกำหนดราคาอะไรพวกนี้ไหมครับคุณประพันธ์
เอ่อแน่นอนครับว่าใน ในความเป็นมาตรฐานซึ่งเดิมเนี่ยเรา เราอาจจะไม่มีมาตรฐานกลางนะครับเอ่อความเป็นมาตรฐานเดิมเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องของ
ฮะฮะ
เอ่อแต่แต่ละวงแต่ละเวทีการประกวด
กับ กับ
นะครับ ซึ่งแต่ละเวทีเนี่ยมันก็จะมีการ แยกเป็นเอ่อเรื่องเรื่องใหญ่เรื่องย่อยเรื่องอะไรต่างๆสามสี่เดือนที่ผ่านมาเนี่ยเราเราทำมาตรฐานร่วมกัน
ฮะฮะ กับ
นะครับนั่นคือเชิญสมาคมชมรมนะครับ ทางภาคราชการมาคุยร่วมกันว่าเราจะ
อืม
กำหนดในทิศทางเดียวกันอย่างไรที่เป็นเรื่องหลักๆนะครับ
กับ
สุดท้ายก็คุยกันยุติลงตัวได้ได้ร่างมาตรฐานมาเรียบร้อยอย่างที่นำเรียน
กับ
นะครับ
ครับเพราะฉะนั้นเวลาเกษตรกรเขาจะไปเลี้ยงเนี่ยเขาก็ต้องเอามาตรฐานตรงนี้เป็นหลักถูกไหมฮะ
ครับ แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งที่อยากจะนำเรียนท่านผู้ชมก็คือว่าขณะนี้เนี่ยเราได้ ทางกรมประมงกับ ไปรษณีย์นะครับได้จัดทำทำข้อตกลงร่วมกันในการที่จะ
ครับ
ขนส่ง ปลากัดนะครับรวมถึงปลาออกลูก เป็นตัวบางบางชนิดอย่างปลาปลาหางนกยูงเนี่ยสามารถที่จะส่งทางไปรษณีย์ได้นะครับ
ฮะ อืม
โดย อาจจะซื้อขายทางออนไลน์แล้วก็ส่งผ่านไปรษณีย์ไทยนะครับ อันนี้ก็ทางกรมประมงได้ได้มี เอ็ม โอ ยู กับทางไปรษณีย์เรียบร้อยแล้วเมื่อ
ครับ
เมื่อสองสามเดือนที่ผ่านมาครับ
เขาเขาเขาส่งยังไงฮะคุณประพันธ์ผมสงสัย
เอ่อก็จะต้องมี มีเอ่อการ การ packing มีกล่องแล้วก็มีสัญลักษณ์ที่แสดงว่าเป็นเป็นสัตว์น้ำมีชีวิตอะไรเงี้ยนะครับ
ฮะ ครับ
เอ่อคือเนื่องจากว่าปลากัดเนี่ยเป็นปลาที่ มีความทนทานนะครับ
อ่าใช่
ท่านจะเห็นว่าเวลาเลี้ยงเนี่ยเลี้ยงในขวด ขวดเล็กๆแล้วก็ปากขวดก็เล็กนิดเดียว
ฮะฮะ
คือเนื่องจากปลากัดเป็นเป็นปลาที่ทนต่อการมีออกซิเจนที่ที่ต่ำนะครับ
กับ
ก็สามารถที่จะอยู่ในในน้ำแล้วเราอัดออกซิเจน ปริมาณไม่มากน้ำปริมาณไม่มากออกซิเจนปริมาณไม่มาก
อืม พอสมควรอืม
แล้วก็สามารถจะอยู่ได้ เป็น เป็นวัน
ครับ
ครับ ครับ
ครับอันนี้คือส่งในประเทศนะฮะ
อันนี้ก็ ส่งส่งในประเทศรวมถึงส่งต่างประเทศก็เหมือนกัน
ต่างประเทศฮะฮะฮะ
นะครับก็แพ็คเป็นถุงเล็กๆนะครับแพ็คเป็นถุงเล็กๆใส่ออกซิเจนแล้วก็กล่องหนึ่งใส่ไปหลายร้อยถุงหลายร้อยตัวคือถุงละตัวนะครับ
ครับ อ๋อถุงละตัวเลยก็ถุงนิดเดียวนะฮะใช่ไหมฮะอืม
ถุงนิดเดียวครับขนาดไม่ไม่ถึงก็น่าจะประมาณกำปั้นเด็กนะครับเด็กเล็กๆครับ
อ๋อ มันต้องขึ้นอยู่กับระยะทางด้วยหรือเปล่าฮะ
ถูกต้องครับ
อ๋อระยะเวลาระยะทางดูกันด้วยอืมครับ
เอ่อถ้าถ้าจะเรียนบอกว่าแพ็คอย่างเนี้ยส่งไปสหรัฐอเมริกานะครับ แล้วก็ส่งเป็นอันดับหนึ่งด้วยนะครับสำหรับปลากัดที่ส่งไปสหรัฐอเมริกา
ฮะฮะใช่
ครับ
กลับไปถึงนะฮะ
ไปไปถึงแล้วก็รอดนะครับแล้วก็ทำมาเป็นเป็นสิบกว่าปีแล้วครับตอนนี้
ใช่ผมเคยได้ข่าวว่ามีมีฝรั่งเนี่ยเขามาเที่ยวเมืองไทยแล้วเขามาเจอปลากัดแล้วเขาอยากได้มากแต่ผมจะเอากลับยังไงตอนตอนนั้นนานแล้วแต่ว่าผมไม่แน่ผมไม่แน่ใจก็เลยถามคุณพันธ์นี่ครับว่าเขาขนกันยังไงอะไรเงี้ยฮะอืม
ครับ ซึ่งซึ่งเรื่องเนี้ยปลาสวยงามของเราเนี่ยก็จะมีที่เป็นที่นิยมนะครับก็จะมีเอ่อหลายตัวนะครับ
ครับ
อย่างเอ่อเช่นปลากัดนี่บอกไปแล้วนะครับปลาหางนกยูงนะครับ เอ่อปลาทองนะครับ
ปลาทองอืม
แล้วก็ อันนี้อันนี้ก็นิยมเป็นที่นิยมนานมาแล้วนะครับ
ฮะ
แล้วก็เพิ่งไม่นานก็อย่างเช่นปลาก้างพะล่วงนะครับ
คืออะไรฮะ
อันนี้เป็นปลาปลาพื้นเมืองของไทย
ครับ
ที่เราเห็นเป็น เอ่อก้างพะร่วงเนี่ยก็คือเอ่อ เราจะเห็นเนื้อเนื้อมันตัวใสๆนะครับ
ครับ
แล้วก็เห็นถึงถึงก้าง ก้างปลาเลยนะครับ
อ๋อ เคยเห็นเคยเห็นอืม
อันนี้ก็เป็น ครับเป็นที่นิยมมาเอ่อเอ่อพอจะเอ่อหลายปีละนะครับ
ครับ
รวมถึงปลาซิวข้างขวาน
ปลาซิวข้างขวานอืม
นะครับ ครับซึ่งก็จะเป็นเป็นตัวเล็กๆนะครับ
ฮะฮะ
ส่วนใหญ่แล้วเป็นที่นิยมเนี่ยก็จะเป็นตัวตัวเล็กๆที่ไปเลี้ยงในตู้กระจกนะครับ
อืม
เลี้ยงในตู้ที่มีพันไม้น้ำนะครับ ซึ่ง เอ่อ พวกนี้จะได้รับความนิยมลักษณะนี้เป็นที่ได้รับความนิยมมากนะครับเหมือนกับเลี้ยงเพื่อความเพลิดเพลินผ่อนคลาย
ครับ
เลี้ยงไว้ในที่ทำงานที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ฮะ บนโต๊ะทำงานก็ได้อะไรก็ได้อืม
ใช่ครับ
ปลาและปลาตัวใหญ่ๆครับคุณวัน
ก็ตัวใหญ่ๆเนี่ย ก็จะมีนะครับอย่างเช่นปลาแฟนซีคาร์ฟนะครับ
ฮะ
แต่อันนี้ต้องเลี้ยงในบ่อ
ในบ่ออ่าใช่
นะครับ ครับแต่ถ้าเป็นประเภทเลี้ยงในตู้กระจกก็ปลามังกรหรือที่เรียกว่า อะไรปลามังกรนี่ก็คือภาษาภาษาตลาดนะครับที่
ผมผมก็เรียกปลามังกรอยู่เหมือนกัน
ที่เลี้ยงกันในตู้ <laughs> หรือปลาตะพัดบ้านเราเรียกปลาตะพัด
ปลาตะพัดเหรอฮะอ๋อ
นะครับ ครับ หรือว่าอโรวาน่า
ฮะฮะอันนั้นตัวใหญ่เลย
ครับอันนี้ก็เลี้ยงเลี้ยงในตู้กระจก นะครับ
อืม
ซึ่ง แต่ก็จะมีเป็นบางกลุ่มเฉพาะนะครับที่อยากชอบเลี้ยงประเภทอื่นนะครับ
ฮะ
อย่างปลากระเบนลายจุด นะครับหรือโมโตล่าพวกนี้จะเป็น
อืม
เป็นเป็นปลาต่างประเทศนะครับ
ครับ
มีสีสันสวยงามเป็นลักษณะเฉพาะอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืมก็เอาเป็นว่า
ซึ่งอย่างที่ นำเรียนนะครับมันปลาสวยงามที่ค้าขายกันอยู่เนี่ย หกร้อยกว่าชนิดนะครับ อ่า <laughs> เยอะมากครับ
เยอะมากเยอะมาก ผมเหมือนไม่กล้าถามว่ามีชนิดอะไรบ้างไง <laughs> เดี๋ยวตอบไม่หมดเอาหลักๆก็เดี๋ยวประกาศนี่แหละพอจะเห็นเขาลางแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเออเรามีแผนไหมว่าปีนี้ตั้งเป้าหมายไหมว่าจะจะทำให้มันมีความคืบหน้าอะไรกี่เปอร์เซ็นต์อะไรยังไงฮะ
ก็เนื่องจากว่าตลาดหลักเนี่ยของเราเป็นเรื่องส่งออกนะครับ เป็นเรื่องส่งออกเพราะฉะนั้น อย่างที่ ที่เราเรามีตลาดหลักๆก็อย่างอย่างของสหรัฐอเมริกานะครับของจีนนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของเป้าหมายเนี่ยก็คือเรื่องของการ มาตรฐานฟาร์ม
ครับ
นะครับเพราะว่าเวลาส่งเราส่งออกไปแล้วเนี่ยประเทศปลายทางเนี่ยเขาก็ไม่อยากได้โรคโรคในปลาไปแพร่หลายในในบ้านเขานะครับ
ฮะ
เพราะฉะนั้นเรื่องคุณภาพมาตรฐานเป็นสิ่งสำคัญนะครับ เพราะฉะนั้นในเรื่องของการที่จะส่งเสริมให้เกษตรกร รักษารักษาคุณภาพ
อืม
นะครับ ซึ่งภาครัฐทำอย่างเดียวก็ก็ไม่พอนะครับเพราะฉะนั้นจึงมีเรื่องของการเรื่องของกลุ่มเรื่องของชมรมสมาคมเกี่ยวกับพวกนี้นะครับซึ่งทางกรมก็พยายามที่จะให้ทาง
ครับ
ทางกลุ่มพี่น้องเกษตรกรเนี่ยมีความเข้มแข็ง
ครับ
ครับแล้วก็การสื่อสารต่างๆก็จะผ่านผ่านกลุ่มไป
ฮะ
แล้วก็ให้มีการรักษามาตรฐานต่างๆ
ได้ครับได้ครับเอาละครับวันนี้รบกวนแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวโอกาสหน้าคุยกันใหม่ขอบพระคุณนะครับวันนี้ครับขอบพระคุณครับ
ครับครับสวัสดีครับ
กับคุณประพันธ์ ลีปายคุณนะครับรองอธิบดีกรมประมงกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับผมไปเฉลยคำถามครับวันนี้ถามคุณผู้ฟังว่าสินเชื่อเคหะรีไฟแนนซ์ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ทางการเงินของธนาคารออมสินเนี่ยนะครับถ้าวงเงินหนึ่งล้านบาทขึ้นไปเนี่ยธนาคารจะสนับสนุนค่าจดจำนองตามที่จ่ายจริงให้แต่ไม่เกินรายละเท่าไหร่คำตอบคือไม่เกิน สามหมื่น บาทนะครับเดี๋ยวใครเป็นผู้โชคดีอย่างไรวันพรุ่งนี้ครับ กลับมาบอกกล่าวก็เช่นเดิมในรายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านวันนี้ลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะครับสวัสดีครับ